เห็นมาจ้าเบิ่ง สวยนะเนี่ย ออกมาเป็นเห็ดแฝดอีกแล้ว นี่อุ้ยงามเชียว ดูสิคะเนี่ย อ๋อ พอดีเลยอ่ะ แจ่ม ก็ได้ป่นได้แจ่วอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ แม่นจ้าเบิ่ง ปอกจนแตกขาแตกมาล่ะ ดูสิคะ แน่นมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลย เห็ดผึ้งขาลายค่ะกำลังงามเลยพี่น้องแต่ว่า เบิ่งนะคะ โอ้ยบัดสิมาไก่แม่เบิ่ง เห็นบ่ สั่นกับพ่อแกัดแค่นี้แล้วนะคะ จบ จบกันแค่นี้แล้วค่ะไว้ยังสี่เลยจ้ะ นี่ก็ดอกหนึ่งค่ะ อ๋อเห็ดผึ้งขาลายโดนเจาะกินหมดละ ดูสิคะ อือหือ เห็ดผึ้งข้ามจ้ะ ใหญ่แหละ เป็นเสื้อเป็นแถวของปีหน้าเด้อ เท่าละจ้ะ ไป สวยจังเลยเนี่ย แพ็คคู่ สวยแพ็คคู่จ้า ไฟอะคริลิกนะคะ ชื่อเขา นี่ละจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ ได้ซ้ำนี่ละค่ะ มือละสามสี่ดอกนะคะ ก็เอามาสะสมนะคะมื้อนี้นะคะสิหั่นแล้วก็ เข้าย่างอีกแล้วนะคะ ย่างเก็บไว้กินนะคะ แซ่บค่ะ เมนูนี่มักหลายนะจ๊ะ มาบัดนี้ทุกคนค่ะ สิทำความสะอาดนะคะ เอามาตัดขาบ้านเนาะทำความสะอาดอยู่บ้านเพราะว่า วันนี้คนหลายนะคะ คนเยอะมากเลยที่สวนสาธารณะ ก็เลยเก็บเก็บแล้วก็เอาอันนี้ออกมาเลยนะคะ เบิ่ง ดอกสวยๆเลยนะคะ น่ารักนะจ๊ะ อันนี้ก็เขาก็จะออกมาเรื่อยๆค่ะ พี่น้อง เพื่อนๆนะคะ อาจจะบ่เห็นนะคะเดี๋ยว ออกมาเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็คือเก็บได้ตลอดนะคะ เก็บได้ตลอดจนหมด หมดหนาฮ้อนนะจ๊ะ ออทัมก็ยังออกอยู่นะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นต้นออทัมนะคะ ฤดูใบไม้สีเหลืองนะจ๊ะ สวยงามนะคะ อันนี้ก็ออก อันนี้ออกมาได้แบบสภาพดินแห้งนะคะ ก็เลย ก็เลยแห้งบ่สมบูรณ์ปานใดนะคะ <laughs> ประมาณนี้ละจ้ะ สวย ขาสวยจ้ะบ่มีแมงกินเลยนะคะ อุดมสมบูรณ์อยู่เด้ อืม นี่นะคะ ลูกสาวหลากับกลับมาถึงบ้านก็หิวนะคะ มาถึงบ้านก็หิวก็เลยกินเฮ็ดแนวกินกินก่อน ก็จังสิมาทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดเห็ด ดอกนี้ก็แห้งเดือนค่ะ <laughs> สภาพแห้งๆนะคะ ถ้าสองคู่เนี่ยนะคะ ปีนี้หมานเห็ดหมานเห็ดแฝดนะคะ เบิ่งนะคะ ดูสิคะ นี่น้องเขาก็กำลังจะโตนะคะ นี่ เออกำลังสีใหญ่นะจ๊ะ กะรุ่นนี้แหละค่ะ รุ่นนี้กำลังกินแสบนะคะ อร่อยนะคะ ดูสิคะ ไม่มี รอยเจาะ ไม่มีรอยเจาะเลยนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นของเรา นะคะ อืมเบาออกหลายค่ะ เศษดิน น่ารักเนาะ น่ารัก กินอร่อยด้วย หอมหอมค่ะ หอมมากเลย เดี๋ยวมาเบิ่งดอกใหญ่บัดนี้ ดอกใหญ่นะคะ แน่นคือกันจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งขาเพิ่น ตรงนี้นะคะ เป็นเหลืองๆนะคะ อาจจะเป็นไอ้เป็นเป็นเป็นรอยของเสียนดินเนาะ เสียนดินตัวเหลืองๆนะจ๊ะ อ่าไปแล้วก็ย่างกลับย่างกลับช่วงที่ย่างกลับนะคะโอ้วันนี้ ย่างกลับช่วงอันถนนในเมืองนะคะ มีขบวนนะคะ ขบวนแห่นะคะ เป็นแตร แตรวงนะคะ มีจออยู่หน่อยหนึ่ง ก็จะเป็นรอยของเสียนดินนะคะนี่ เป็นแตรวงนะคะ ประจำก็นึกว่ามันหยังนะคะ ก็เลยถ่าย ถ่ายคลิปนะคะ ว่าเสียวลงอยู่นะคะ เป็นคลิปไอเป็น เป็นขบวนขบวนอ่าพาเหรดของอ่า อ่าที่นักศึกษานะคะ เพิ่นจบจบปริญญาแล้วไปรับอ่ารับไปปริญญาเนาะ graduation เนาะอืมกะ แบบเบิ่งแล้วก็ปลื้มปลื้มมั่มน้ำเลยค่ะ ช่วงนั้น ครอบครัวกับยางน้ำนะคะ นักเรียนนักศึกษาโอ้ยมีแต่แบบน่ารักนะคะ จบการศึกษาแล้วนะคะ อืม ก็เป็นภาพประทับใจนะคะ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งจักหน่อยอยู่นะคะเนาะอ่านี่ มาดอกสุดท้ายนะคะ ดอกนี้ค่อนข้าง อ่าห้างเผิงเพิ่งก็จะเป็นสีเขียวแล้วนะคะ แบบนี้นิ่มนะคะ ถ้าเอาไปแกงก็จะเป็นลื่นๆนะคะลูกสาวหลาบ่ค่อยมักนะคะบ่ค่อยมักไอ้ที่เป็นลื่นๆนะคะ มันเป็นจังใดดอกก็เลยสิแกะออกนะคะ คือสิบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะมักไผมักมันนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิหั่น เดี๋ยวสิล้าง ทำความสะอาดขาให้เบิ่งก่อนนะคะ สวยนะคะเนี่ย อันนี้เขาก็ไม่มีเจ้าของเหมือนกันนะ นี่นะคะ ค่ะ ไม่มีเจ้าของนะคะ แต่ลูกสาวหลานะคะ หรือว่าน้องพิษนะคะสิขออนุญาตเอาห้างเพิงออกนะคะ เวลา จะเอาไปย่างนะคะ เอาไปย่างให้หอมๆนะคะ ย่าง ย่างแบบให้กรอบไปเลยก็ได้นะคะ กรอบก็คือแบบ เป็นเป็นของกินเล่นได้เลยนะคะกรุบกริบนะคะโอ้ย เคี้ยวเพลินนะคะ ไม่เวลากินก็ไม่รู้สึกผิด เป็นของว่างที่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าไอเห็ดนี่ก็มีประโยชน์อยู่แล้วเนาะ กินได้ค่ะ ขออนุญาตเอาสปอร์ออกนะคะ ห้างผึ่งเพิ่นนะคะ เห็นไหมคะ ออกแล้วก็สวย สวยนะคะ อร่อยนะคะ เห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดที่แบบ ชอบมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกันความรู้สึกของลูสาถ้าเทียบกันก็เห็ดบานเฮ้านะคะก็สิคือเห็ดปวกเลยนะคะ เห็ดปวกนะคะ หอม หอมแล้วก็อร่อยมากนะคะ หวาน ความหวานตามธรรมชาติของเพิ่นเลยนะคะ ช่วงนี้มีให้เก็บกะออกเก็บนะคะ เก็บมาไว้นะคะ เห็นไหมคะ ขาวนะคะ หอมมากเลยนะคะ หอมมาก นะคะ วันนี้ก็ได้แค่นี้แล้วก็จะไปเข้าไปเข้า ไปเข้าตู้อบนะคะ ส่วนอันนี้ดอกนี้ยังนมอยู่นะคะ ก็คือเขายังบ่เขียวปานใดนะคะ ก็คือกินได้นะคะสิบ่ค่อยลื่นๆปานใด ส่วนไอ้อันใดที่มันออกเขียวๆแล้วลูกสาวลาสิเอาออกเพราะว่ามันเป็นลื่นๆนะคะบ่ค่อยมักนะคะ แบบนี้ยังนมอยู่นะคะ ยังบ่ยังบ่เขียวนะคะ กินได้นะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก อันนี้นะคะ ตามนี้เลยจ้า วันนี้ก็ได้มาซ้ำนี่ก็อู้ดีใจแล้วจ้ะ เฮาบ่ได้หา คักอันเป็น เป็นหลักเป็นฐานเป็นอาชีพ <laughs> หาเล่นๆมีความสุขนะคะนี่ด้วยค่ะ สวยจังเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูดีกว่านะคะ เสร็จแล้วจ้า โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า